ฮโยคิตตี้อีกแล้วมาต่อเลยมีอะไรอีกไปดูกันสาวกคิตตี้ ที่วางโทรศัพท์ แล้วก็โทรศัพท์ นี่ก็คิตตี้ นี่ก็คิตตี้ แก้วแก้ว กล่องแว่นตา กล่องใส่ทิชชู่ เครื่องคิดเลข ปากกา ไม้บรรทัด กรรไกร โพสต์อิท มีหลายแบบเลยเห็นไหม สมุดโน้ต เปิดตู้มาเจออะไรจ๊ะเจอแก้วจ้ะ แก้วใช้หมดเลยนะเนี่ยใส่ของร้อนใส่ของเย็น คนชอบก็อย่างนี้แหละ พี่ต้าชอบคิตตี้ เบาะรองนั่งเบาะรองนั่งก็ยังคิตตี้ ที่ใส่ยา นี่ เอาไว้ใส่สมุนไพร อันนี้จะเป็นที่ใส่ผ้า เพกต้าไว้ใส่ผ้าพอผ้าแห้งก็เก็บมาใส่อันนี้ ตะกร้าใส่ผ้านะจ๊ะ เอาไว้ซัก ชุดชั้นใน ที่ซักชุดชั้นใน คิตตี้ กระทัดรัดน่ารัก ที่วางโทรศัพท์ ที่วางโทรศัพท์พับเก็บได้ ขวดสเปรย์ พี่ต้าไว้ใส่ แอลกอฮอล์ตอนนี้แอลกอฮอล์หมดแล้วยังไม่เติม ขวดสเปรย์คิตตี้ ตี้ตี้ตี้ อันนี้อลังหน่อย เบาะพิงคิตตี้ เอาไว้พิง ติดตั้งที่เก้าอี้โต๊ะกินข้าวได้หรือเก้าอี้ใดๆที่อยู่ในรถก็ได้ อันบะเอฟเลยเห็นไหม กระเป๋าเก็บอุณหภูมิ เอาไว้ใส่ อาหาร คิตตี้ กำลังน่ารักเลยใบนี้ อันนี้กระเป๋าเหมือนกันแต่เป็นกระเป๋าเบตเตเล็ต อย่างเวลาพี่ต้าจะไปตลาดนัด หรือว่าจะออกไปใกล้ๆ ก็จะใช้ใบนี้ ก็คือใส่กระเป๋าตังค์ใส่มือถือ ไม่ต้องถือกระเป๋าเยอะๆใบใหญ่ๆเนี่ยใบนี้น่ารักคิตตี้ อันนี้ก็กระเป๋าอันนี้ก็กระเป๋า เอาไว้ ถ่ายของได้นะ ใบใบใหญ่อยู่นะจะบอกว่าใบใหญ่อยู่เนี่ยพิกต้าก็จะ เอาไว้มันกันน้ำด้วยแหละประเด็นน่ะ น่ารักไหมคิตตี้ อันนี้ก็คิตตี้กระเป๋าใหญ่หน่อยนะ เอาไว้ใส่เสื้อผ้า เผื่อเราจะไปว่ายน้ำไปออกกำลังกายก็ใส่ใบนี้ไป หรือว่าจะไป ทำงงทำงานได้หมดอ่ะ คิตตี้ อันนี้ก็กระเป๋า แต่อันนี้จะเล็กนิดนึง อันนี้เป็นกระเป๋าเก็บอุณหภูมิ เอาไว้ใส่อาหารได้เหมือนกันแต่พิกต้าเอาไว้ใส่แก้วกาแฟกาแฟ เวลา เราต้องการเก็บอุณหภูมิไงแต่แก้วก็เก็บอุณหภูมิกระเป๋าแต่กระเป๋าเป็นผ้ากันน้ำ คิตตี้อีกแล้วครับตัน อันนี้กระเป๋าใบเล็กคิตตี้พิกต้าไว้ใส่มือถือ น่ารักไหม น่ารักนะ อันนี้นี่ราคาไม่ธรรมดา แต่ก็น่ารักคิตตี้ ม่านห้องน้ำของพี่แรก ก็ยังคิตตี้เลย อันนี้เริ่มเลอะแล้วเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนอันใหม่ละเพราะเรามี spare เก็บไว้ ที่ใส่แชมพู คิตตี้ อันนี้หมอนผ้าห่ม คิตตี้ ต่อด้วยผ้าเช็ดแว่นคิตตี้ เช็ดแว่นได้จริงนะเนี่ย อันนี้พรมเช็ดเท้านะเนี่ยอันใหญ่มาก พรมเช็ดเท้าคิตตี้ แล้วก็อันนี้พรมอันเล็กคิตตี้ นี่ชุดชักโครกคิตตี้ มันจะเย็นๆหน่อยนะเพราะว่า เอาไปซักมา อันนี้พรมโบชมพูหวานแหววคิตตี้จ้า กระดาษเช็ดชู่พิกต้ายังเอาคอลเลกชันคิตตี้เลย ไม่ค่อยเลยอะ มี map ด้วยเห็นเปล่า คิตตี้ลายที่หนึ่ง อันนี้ก็คิตตี้ลายที่สองยาวอันนี้ชอบมากเลย map map ป้ายทะเบียน คิตตี้อันนี้อันนี้เตรียมจะไปเปลี่ยน อันเก่ามันเริ่มลอกแล้วคิตตี้อีกแล้ว อันนี้ก็กระเป๋าคิตตี้นะแต่อันนี้จะเป็นคอลเลกชันสีตุ่นๆหน่อย กระเป๋า ก็แก๊กก็แก๊กพิกต้านี่แหละ คิตตี้ มี mouse pad อีกยังไม่ได้ใช้คิตตี้ มีกระเป๋าอันนี้ก็เจ้านายซื้อให้เจ้านายสมัยพี่ต้าทำงานที่บริษัท เก่าละซื้อมาจากญี่ปุ่นให้เลยชอบมากกระเป๋าใส่ มือถือนี่แหละ อันนี้ก็กระเป๋าอีกแต่อันนี้ กระเป๋าของตัวเอง มีอันนี้ด้วยคิตตี้เก่ามากเลยดูดิยังอุตส่าห์เก็บไว้ กล่องช็อกโกแลตยังเก็บไว้เลยดูสิซื้อมาตามไปญี่ปุ่น เอามากินยังเก็บไว้ดูเลย เจอหมวกคลุมผมอันใหม่ คิตตี้ มีสองลาย ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวได้เดี๋ยวจะได้เลิกใช้แล้ว มีกล่องแว่นอีกหนึ่งอัน คัตเตอร์ <laughs> คิตตี้ อันตรายอันตรายคัตเตอร์จ้า ที่หนีบผมคิตตี้ ที่ปิดฝาแก้ว คิตตี้คืนนี้ พอหอมปากหอมคอก่อนนะ ง่วงแล้วไปอาบน้ำก่อน ไปแล้วจ้าขอบคุณนะคะสาวกคิตตี้ นอนหลับฝันดีทุกคนบ๊ายบาย